สวัสดีครับผม คลิปนี้ เดินทาง จากเมืองคิโนซากินะครับ ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัด เฮียวโกะนะครับ แล้วก็ตอนนี้เดินทางมาที่จังหวัด กิฟุนะครับ เพื่อจะมาเยี่ยมชม ปราสาทกิฟุนะครับ ซึ่งปราสาทกิฟุที่เรากำลังจะเดินทางไปเยี่ยมชมนี้นะครับ
ตัวเมืองกิฟุ
ก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกิฟุนะครับ หรือที่เรียกเมืองกิฟุ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวโด่งดัง นั่นก็คือทากายาม่าหรือและชิรากาวาโกะนะครับ
ไม่เคยมา
แต่ว่าวันนี้นะครับเรามาเยี่ยมชมปราสาทครับ
คณะเราครั้งแรก
คือปราสาทกิฟุ
แม่น้ำเส้นเดียวกันแม่น้ำนาการะกาวะ
ก็เล่าให้ฟังกันก่อนเลยนะครับ ปราสาทกิฟุนี่ก็สร้างขึ้นครั้งแรกโดย ตระกูล ยูกิมาสะนิไกโดะนะครับ ก็สร้างในระหว่างคริสตศักราชนะครับ หรือคศ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง
กิฟุ
ถึงคริสตศักราชหนึ่งพันสองร้อยสี่
คัสเซิล กิงกะยามะ
ใช้เวลาก่อสร้างอยู่ประมาณ สาม ปีนะครับ
สามร้อยยี่สิบเก้าเมตร 高さです。
ในช่วงยุคของเมืองหรือเรียกว่ายุคสมัยคามาคุระนะครับ แล้วก็ตอนหลังมัตสึซากิ อิบานะนะครับ ผู้ครอบครองปราสาทในยุคต่อมาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อตามตระกูลเขาคือตระกูล อิบานะก็เลยตั้งชื่อให้ว่าปราสาทอิบานะนะครับผม
ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนี่แหละ
เดินทางมาถึงแล้วลานจอดรถบัสนะครับ ก็มีห้องน้ำเชิญทุกท่านเข้าห้องน้ำกันก่อนครับ ครับปราสาทกิฟุนะครับ หรือว่าปราสาทอินาบายามะนะครับ เป็นปราสาทประจำจังหวัดกิฟุนะครับ แล้วก็
มีงานประกวด
ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูงมองขึ้นไปด้านบนเลยเห็นไหมครับ
ดอกเบญจมาศ ประจำปี
นั่นคือตั้งอยู่บนภูเขากิงกะ ริมแม่น้ำนางการะนะครับ ถ้าเดินทางมาจากรถไฟนี่เห็นเด่นเป็นสง่าเลยครับ เพราะว่าอยู่บนภูเขาสูงนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องขึ้นกระเช้าขึ้นไปนะครับผม
ตอนนี้ เดินมาขึ้นกระเช้า โรปเวย์ กิงกะโรปเวย์
บริเวณรอบๆนี่นะครับเป็น สวนนะครับมีต้นไม้มีการประดับตกแต่งสวนสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับก่อนที่จะเดินมาขึ้นกระเช้าถ้าเรามาช่วงใบไม้เป็นสีที่สวยงามมากครับอ่ะตอนนี้เรามาซื้อตั๋วกันก่อนครับท่านละ หนึ่งพันสามร้อย เยนเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก็ไปเสียอีก สองร้อย เยนนะครับในการเข้าไปชมในตัวปราสาทจ่ายเพิ่มต่างหาก
กาแฟตรงนี้
จิ้งจอกน้อย
เนี่ยที่นั่งกินกาแฟอยู่นี่ เดินตามทางไปเรื่อยๆครับเดินตามทางไปเรื่อยๆ ของก็เหรอ กินจะมองลอยมาเลย อ่า เขาเขาทำที่ทั้งพักไว้ให้เยอะหลายที่
เมื่อยขาแล้ว
อีกสองร้อยเจ็ดสิบเมตร เนี่ยเดินไปอีกสองร้อยเจ็ดสิบเมตร ไม่ไหวแล้ว อะไร
อุ้ยอะไร แม่ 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 มาอยู่ตรงนี้แหละ อุ้ยมามา
อันนี้เราเหมือนนึกเราไปตอนที่ปราสาทอีเค ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทกิฟุเมืองกิฟุ
หมูมันออกมา
ภูเขากิงกะยามะ
มาหากินตอน
ความสูงสามร้อยยี่สิบเก้าเมตรนั่งกระเช้าขึ้นมาราคาคนละพันสาม แล้วก็นั่งกระเช้ามาแล้วไม่พอ
หมูป่ามันจะมา
ต้องมาเดินเท้าต่อ ขึ้นไปที่ตัวปราสาทนะครับผม คล้ายๆเหมือนก็ไปเที่ยวปราสาทอิเคดะเลย
ใครขึ้นไม่ได้มันมีมันมี
เดี๋ยวขาลงลงไปทางนู้น ก็ตอนเขาสร้างปราสาทเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเขาไม่คิดหรอกใครจะขึ้นมาเขาป้องกันไม่ให้ใครมาตีเขาแตกนั่นแหละ
ตีเขาแตกหัวแตกให้
<laughs> ไม่ใช่หัวแตก อืม
ถึงแล้ว ไม่ไหวแล้ว
พักก่อนพักก่อนพักก่อนนี่เขามีเก้าอี้ให้พักแล้ว
โอ้ยมีต่ออีก
เดี๋ยวรอให้พระอาทิตย์ตกดินนิดนึงเดี๋ยวเมืองเขาจะเปิดไฟมองเห็นเมืองไฟสวย ก็อยากจะเที่ยวให้รีบเที่ยวไงเดี๋ยวพออายุเยอะๆก็เห็นเห็นบันไดก็ไม่เอาแล้ว อยากจะเที่ยวให้รีบเที่ยวไงเดี๋ยวพออายุเยอะเห็นบันไดก็ไม่มาแล้ว และแล้วเราก็มาถึงแล้ว ปราสาท กิฟุ ด้านล่างคือเมือง จังหวัดกิฟุ แม่น้ำนาการากาวะ
สวยอะไร
เอวาเห็นสนามกีฬาไหมสองสนามกีฬาติดกันเลยเนี่ย
เห็นเห็น
นี่คือเมือง กิฟุสวยนี่ถ้าใบไอ้นี่เป็นแดงๆเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนคิดดู
สวยมากมากมาถ่ายด้วยเลย
อืม
อุ้ยพวก ระวัง ถึงแล้ว
เดี๋ยวอีก ไหนๆมาเราไปให้สุด
พอเราไม่ยาวขนาดได้เลยนะ ย่ามันเข้าไม่ได้ แม่
จะเสียงดังลุกเงียบๆขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งแดงขึ้นฝั่งแดงขึ้นตัวหนังสือสีแดงอัพเห็นไหม
มันปิดอ่ะ
ขึ้นไปชั้นสุดแล้วป้าขึ้นไปเลย อีกสิบห้านาทีปิดแล้ว ถ่ายดีๆเอาไปให้เขาดู ถ่ายสวยๆเดี๋ยวไปให้พวกที่เขาไม่ได้เข้ามา
ถ่ายย้อนแสง
โนมุนากะ คนนี้ชื่อโนมุนากะ โอดะโนมุนากะ
หนึ่งสอง
มันมีสี่ชั้นขึ้นไปชั้นสี่ ขึ้นมาชั้นบนเหมือนกับปราสาทโอซาก้า มีระเบียงเดินรอบดูเมือง เดินรอบเดินรอบหนึ่ง ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
มันปิดป๊าป๊าต้องช่วยเหลือเองนะ เราต้องอยู่ที่นี่นะ
สูงมากเลยอะ
ก็เหมือนปราสาทโอซาก้าขึ้นมาก็มองเห็นเมืองแบบนี้แหละ
ไปได้
อีก
มันจะเห็นสอง
โกลเด้น โอดะโนบุนางะ ไปลงกลับ <laughs> มันนี่เงียบเสียงเลยแวะแวะแวะตลอดเหมือนกันนะเก่ง <laughs> เดินลงจากปราสาทกิฟุนะครับเมื่อกี้นี้เราเดินขึ้นมา ตอนนี้เราได้เวลาเดินลงกันแล้ว
นี่ไงดอกไม้
ซื้อหลวมแบบนี้
มามาเดินสิ
ไอ้ว่าหันหลังมา
มาทางกลับทางหนึ่ง แต่ขาขากลับทางที่เดินเดินง่ายกว่าไหม อันนี้ขึ้นไปไปดูพาโนรามาวิว สี่ห้า ขึ้นไปดูพาโนรามาวิว อันนี้เราลงมานี่เมื่อกี้นี้ทางเข้าขึ้นไปก็เข้าไปทางนี้ไง
ป๊าป๊าเลย
ใช่สนามกอล์ฟเหรอ
อาคีถ้าเหมือนน้องจอนดี
อุ้ยลูกบอลยักษ์
ตอนนี้ได้เวลานั่ง กระเช้าลงแล้ว
ซูชิด้วยนะชอบกินข้าวญี่ปุ่นกับสาหร่าย ได้ของเขาใส่กระเป๋าไม่ใช่ใส่กระเป๋าถั่ว เอาถั่วใส่กระเป๋าไม่ใช่
ติดมือกระปากระป๋อง
อันนี้นั่งกลับ นั่งขึ้นไม่ได้ถ่าย
お待たせいたしました。濃尾平野にそびえ立つ自然と歴史の宝庫、金華山に別れを告げ、ただいまより弥勒寺を中国の故事に倣い、と改めた。まもなく上り便とすれ違います。進行方向向かって右側をご注目くださいませ。
อีกไปเหรอ
ป้า เอ๊ะอันนี้น่ารักจัง แมวน่ารัก ว่าเอาอีไอเนี่ย
งานดอกเบญจมาศไง
ดอกไม้มันสวย อุ้ย
แต่มันยังไม่บานอ่ะ นี่เขาจำลองไง
อันนั้นเป็นแสลง
คนเดี๋ยว
คนปลอมตัวนี้คนปลอม
เนี่ยเดี๋ยวพอนั่นดอกเบญจมาศมันบานมันก็จะเป็นดอกเบญจมาศขึ้นที่คนเลยเนี่ย
ไก่ละ
มาลานจอดรถอยู่นู่นข้างหน้าเรานู่น
ตอนยูเห็นยูตกใจแน่ว้ายอะไรกันเนี่ย
เนี่ย ถ่ายกับสวนหินเนี่ยสวยๆเนี่ย
มายูตกใจมากตอนปิดเทอมใช่ไหมยูตกใจมาร้องไห้ แล้วดูอะไร ดูได้
เธอยันมืดเลยวันนี้
นี่เร็วจริง
มาลูกที่มาถ่ายไปส่งให้ยู
ไปเข้าโรงแรมมิยาโกะ กิฟุ นาการะกาวะ โฮเทล